คะ topic ของเรานะคะ ขอย้อนรอยนิดนึง เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่งประกาศผล The Star กันไป
ใช่
The Star 11 นะคะ เราเพิ่งได้แชมป์ที่เป็นผู้หญิงคนที่ 2 แล้วนะคะ ของเมืองไทย เราก็เลยขอเอา The Star 11 เนี่ยมาตั้ง topic กันหน่อยนะ วันนี้ใน topic ที่ว่าอยากบอกอะไรแชมป์กับรองแชมป์ The Star 11 ก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะ 4642999 ค่ะ ส่งมาถ้าเกิดใครตอบแบบว่ามาถูกใจมากที่สุดเนี่ย เดี๋ยวจะได้รับของรางวัลด้านนี้ไปเลย นี่เป็นเสื้อ GMM Music นะคะ พร้อมลายเซ็นของทั้งคู่เลย ทั้งหญิงแล้วก็มาตังด้วยนะคะ
แล้วเข้าไปดูไฮไลท์วันนี้นะครับ ช่วง Daily Update Live at G ของเรานะครับ จะรวมภาพ ที่มี
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค โอเค พูดได้เลย
Body Slam นะครับ
เราจะมีภาพบอดี้สแลมนะคะ เป็นงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตที่เขาเนี่ยไปเล่นกันเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยที่สยามสแควร์วันนะคะ แล้วก็ตลาดนัดรถไฟรัชดา แล้วก็ช่วง Artist Talk วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้เปิดบ้านต้อนรับนะคะ มาตังแล้วก็หญิงด้วย สด ๆ เลยนะคะ
แฟนคลับนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ปิดท้ายด้วย Warm Up Single ล่าสุดของวงการและตาล็อกนะเอ้ยพาราต้านะครับที่ดังที่สุดนะตอนนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
หัวใจเต้นช้าลงครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้น โอเค ฉันไปไม่ถูกเลย โอเคนะคะ โอเคอย่างที่บอกไปวันนี้ไฮไลท์เรามีอะไรแบบมากมายเยอะมากๆเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เนี่ยสองเดอะสตาร์สองสาวนะคะเขาแบบว่ามาจะมาอยู่กับเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเรามีจัสตินอยู่พอดีจัสตินเป็นลูกครึ่งอเมริกัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้พูดชื่อช่วงดีกว่าจะได้ดูอินเตอร์
ช่วง Artist Talk นะครับ
โอเคค่ะ
Artist Talk คุยกันหน่อย
ซึ่งเราเก็บคะแนนกันมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน จนถึงวันนี้ตอน 3 ทุ่ม 13 นาที และตอนนี้ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด อยู่ในมือแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อนะครับ ของผู้ที่ ได้เป็นเดอะสตาร์คนที่ 11 ของเมืองไทยนะครับ และเขาจะเป็นผู้หญิงนะฮะคนที่ 2 นะฮะที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับ ได้เป็นแชมป์เดอะสตาร์นะครับ เดอะสตาร์คนที่ 11 ของเมืองไทยได้แก่ ขอแสดงความยินดีครับ มาตังครับ นี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับ ของเดอะสตาร์ของเรา มาตังระดับดาวศรีนวงศ์ ได้เป็นประวัติศาสตร์ กลายเป็นเดอะสตาร์หญิงคนที่สองของเมืองไทย และเธอ คือเดอะสตาร์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ มาตังระดับดาวศรีนวงศ์
ภาพที่ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะถือว่าเรียกน้ำตาหลายๆคนได้เลย โอเค วันนี้นะคะเราอยู่กับสองสาวนะคะ จากบ้าน The Star11 นะคะ เป็นแชมป์แล้วก็รองแชมป์ด้วย ขอต้อนรับทั้งคู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
มาตังแล้วก็หญิงก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวกันทีละคนเลยดีกว่าค่ะ ชื่ออะไรมาจากไหนเรียนอะไรกันอยู่เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะหญิงนะคะลินพิตาจินาภูค่ะ ก็อายุ 23 ปีค่ะจบศึกษามาจากดุริยางคศิลป์มหิดลค่ะ
ค่ะ มาตังค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาตังค่ะระดับดาวศิระวงศ์ค่ะ อายุ 15 ปีค่ะ เรียนที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลค่ะ
เป็นสาวอุดร
ค่ะ
โอเค วันนี้ พิธีกรชายเป็นพิธีกรใหม่นะคะ วันนี้เพิ่งมาจากวันแรกเลย
โอ้โห
ดูตื่นเต้นนะ
ก็โอเคครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้ ตื่นเต้นไหมครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไปเดิน
ก็ เหนื่อยค่ะ
สาย
วันนี้ขอบคุณสื่อ แล้วก็
ใช่ ไปเดินออกรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายรายการแต่เช้าเลย
พูดถึงความรู้สึก ใช่
ตั้งแต่เช้า
เพราะว่าเมื่อคืนก็ดึกค่ะเลิกดึก
ค่ะ
ได้นอนกันชั่วโมงเดียวเองค่ะแล้วก็ตื่นมา
เนี่ยเราจะถามเลยว่าได้นอนกันบ้างไหม
ใช่อันนี้ไม่นอนค่ะ หัวเล่นโทรศัพท์
เฮ้ยทำไมล่ะ
คิดถึงค่ะ คิดถึงก็เลยแบบเล่นเล่นเล่น
คือแต่โทรศัพท์หญิงนะคะ
อ้าว
หญิงหลับหญิงหลับคาโทรศัพท์แล้วอันนี้เอาโทรศัพท์ไปเล่นแล้วแบบพี่หญิงตื่นได้แล้ว
เอาโทรศัพท์พี่หญิง
ไม่ได้นอนเลยนี่เหนื่อยไปกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
พูดถึงอะไรกันดีความรู้สึกดีกว่าเป็นยังไงบ้างเราแบบฝ่าฟันจนสุดท้ายเนี่ยเราได้มาเป็นแชมป์ของเดอะสตาร์รู้สึกยังไงบ้างคะ
มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราแบบตั้งใจ ตั้งแต่วีคแรกจนถึงวีคนี้มันทำให้หายเหนื่อยได้เลยอะค่ะ
แล้วหญิงนะคะมาจนถึงสองคนสุดท้ายนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ค่ะ ค่ะก็ไม่คิดว่าจะมาถึงตรงนี้ค่ะเพราะว่าจริงๆแค่เข้า8 คนก็ดีใจแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้แบบมาไกลเกินความฝันมากจริงๆก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากกันทั้งคู่เลยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวถามทั้งคู่หน่อยดีกว่าเมื่อตะกี้ตอนที่เราประกาศที่เห็นประกาศผลกันไปเห็นพูดอะไรกันอยู่สองคนอยากรู้ว่าตอนนั้นพูดอะไรกันคะตอนที่แบบกอดกันแล้วก็แบบพูดกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก่อนประกาศก็แบบเชียร์ว่ามาตังมาตังมาตังอะไรเงี้ย
ก็เชียร์แบบพี่หญิงได้พี่หญิงได้พี่หญิงได้
ลุ้นๆกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอประกาศผลเสร็จกอดกันปั๊บก็แบบบอกว่า
ทำได้แล้ว
ไม่คิดว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็บอกน้องว่าเฮ้ยเก่งมากเก่งมากเลยดีใจมากน้องได้
ค่ะ แต่ว่าก็แบบเก่งกันทั้งคู่เลยนะ เป็นยังไงบ้างโชว์ที่ผ่านมาโชว์สุดท้าย เป็นคอนเสิร์ต 30 นาทีใช่ไหม
ใช่ค่ะมีคอนเสิร์ตค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างความรู้สึก ที่แบบได้เล่นคอนเสิร์ต 30 นาที
ก็ถ้าอ๋อของหญิงก็รู้สึกสบายแล้วก็แบบสนุกมากเพราะเป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนเป็นการโชว์ครั้งสุดท้ายของการแข่งขัน
ค่ะ
ตลอดเวลา3 เดือนที่ผ่านมาก็คือรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ได้ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเราทำเต็มที่แล้ว
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
แล้วมาตังรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เป็นแชมป์เดอะสตาร์ปีนี้ครับผม
ก็ดีใจแล้วก็ ยังตื่นเต้นเหมือนกับ เหมือนมันไม่ใช่ความจริงเหมือนเรายังฝันอยู่แต่ว่า พอลืมตาแล้วมาเห็นแบบทุกคนที่คอยให้กำลังใจมันทำให้เรามีแรงผลักดันทำให้สู้ก้าวต่อไป
รู้ตัวไหมครับว่าเป็นคนที่เด็กที่สุดเลยนะครับที่เคยชนะเดอะสตาร์นี่นะครับ
ค่ะก็ คือด้วยความที่เราเด็กเราก็ยังแบบ ยังไม่ได้แบบคิดไปถึงอนาคตว่าจะเป็นยังไงเราก็แค่ทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดค่ะ
อือฮึและการได้รับมงมาจากพี่แก้ม เป็นแชมป์หญิงคนที่สองของเมืองไทย รู้สึกยังไงบ้าง ได้เจอพี่แก้มหลังจากที่เขาประกาศผลไหมคะ
ได้เจอค่ะก็มีถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็
เจอหลังเวที
อยากจะขอบคุณพี่แก้มที่เป็นเดอะสตาร์หญิงที่เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ตั้งมีพี่แก้มเป็นไอดอลอยู่แล้วก็คือ
อืม
ตั้งพี่แก้มไว้เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตและก็ในการทำงานต่อๆไป
แล้วพี่แก้มได้แนะนำอะไรเราไหม
ก็บอกว่าให้ตั้งใจแล้วก็ขยันพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะเข้ามานี่มองว่าโชว์เดอะสตาร์นี่เป็นยังไงบ้างครับผมเป็นแบบว่า
มองเวทีนี้ว่ายังไงก่อนที่เราจะได้แบบเข้ามาออดิชั่นหรือเข้ารอบ
ใช่
ก็อย่างหนูก็จะมองว่าเวทีนี้จะเปิดโอกาสให้กับคนที่มีความสามารถทั้งในการแสดงทางการร้องแล้วก็ เหมือนกับได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองไปด้วยเพราะว่า คือก่อนที่หนูจะมาเนี่ยหนูก็จะได้เห็นรุ่นพี่มีป้ายไฟมีแฟนคลับอะไรกรี๊ดกราดเราก็แบบอยากลองไปยืนอยู่ตรงนั้น จนวันหนึ่งพ่อกับแม่ก็สนับสนุนแล้วก็ให้เรามายืนให้เรามาสมัครในเวทีนี้ก็เลยเลือกที่จะมาจนสุดท้ายติด1 ใน 8ก็เลยตั้งใจที่จะทำแต่ละวีคให้มันดีค่ะ
ค่ะ มาหญิงบ้างก่อนที่จะเข้ารอบก่อนจะไปออดิชั่นมองภาพเวทีเดอะสตาร์เป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆก็มองว่าเป็นการประกวดร้องเพลงการประกวดการแข่งขัน ซึ่งที่ไม่ใช่ว่าเอาแค่เสียงค่ะเขาก็บอกว่าหน้าตาดีเก่งด้วยต้องแบบมีความสามารถครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่เคยคิดว่าแบบว่าเราทำไม่ได้หรอกคือแบบรอบข้างก็เชียร์มาหลายครั้งแล้วว่าลองไปเดอะสตาร์สิโอ้ยหญิงไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มาสักทีแต่เคยมาตอนปี 4ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้แล้วก็กลับไปว่า
อืม
แล้วก็เหมือนไปกลับไปเรียนนะคะเรียนก็เรียนปกติเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพ่อบอกว่าเขาก็แบบลองไปอีกทีไหมหญิงบอกไม่เอาหรอกอะไรเงี้ยจน ปี 11ตัดสินใจมาเองไม่ได้บอกใคร
ค่ะ อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อแต่ว่าเข้ารอบ
ใช่ค่ะไม่ได้บอกใคร
พอ moment ที่รู้ว่าเข้ารอบดีใจไหม
ดีใจค่ะแต่ว่าวันที่มาสมัครวันแรกแม่ยังไม่รู้เลยใช่
อ๋อ แล้วบอกแม่ตอนไหน
บอกวันพอเหมือนจะเข้าห้องออดิชั่นแล้วก็แบบโทรไปว่าเออแม่เนี่ยมาออดิชั่นบอกมาจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่เชื่อ
ค่ะ อืมแล้วคุณแม่ว่าไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะก็ไม่ก็เขาก็บอกว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วค่ะ
แล้วหลังจากที่เข้ารอบไปแล้วมาถึงตอนนี้เนี่ยมองภาพเวทีเดอะสตาร์ว่าเป็นยังไง หลังจากที่ได้เข้ามาแล้ว
แตกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้รับอะไรจากบ้านหลังนี้เยอะมากเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ไม่คิดว่าคือมองคนมองข้างนอกเราจะไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงค่ะคือพอเราเข้ามาอยู่เราอยู่ด้วยกันเป็นเดือนค่ะมีความผูกพันได้มิตรภาพได้ความรัก
อือฮึ
อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะมันมีอะไรมากได้ประสบการณ์ใหม่ๆมากเลยไม่คิดว่าแบบว่า
อือฮึ
ภาพที่เราเห็นคือเขาขึ้นไปประกวดร้องเพลงเขาซ้อมอย่างเงี้ยมันมีแค่นั้นแต่พอเข้ามาจริงๆมันได้อะไรมากกว่านั้นเยอะเลย
อืม อืมอย่างมาตังบ้างอะคะ
ก็เหมือนเวทีนี้หลังจากที่ เราแข่งขันกันเสร็จมันเหมือนกับเราได้ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมากขึ้นทั้งการได้ความรักจากมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆมีทั้ง7คนแล้วก็พี่ๆทีมงานทั้งหมดก็คือเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่น่ารักมากๆค่ะ
ที่แน่ๆได้ความรักได้ประสบการณ์กันแน่นอนนะคะอ่ะวันนี้แฟนคลับรู้สึกดีใจไหมได้มาแบบอยู่ใกล้ๆเลยวันนี้
ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะโอเคสำหรับตอนนี้นะคะเราคุยกันในเรื่องของการแบบเป็นการเป็นงานกันมาพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาเมาส์มันๆกันดีกว่า
ได้ค่ะ
เราทิ้งทุกอย่างที่เป็นการเป็นงานนะคะเดี๋ยวหลังเบรกกลับมาเจอกันค่ะ
ครับ